รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะอยู่กับรายการรู้ไวไม่ป่วย
สวัสดีค่ะ รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องม่านค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่การ
ม่านก็ยังคงนั่งสวยอยู่กับเรา
ยังขออยู่อีกหนึ่งเทปต่อไปนะคะ
ถ้าจะอยู่อีกบอกพี่พี่จะไปถอยชุดใหม่มาสู้กับม่านอะไรอย่างนี้พูดถึงเรื่องชุดเชิ้ตอะไรอย่างนี้ปกติเนี่ยรู้ไวไม่ป่วยเราคุยกันเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยเนาะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุยกันทุกเทปเลยเรื่องตับไตไส้พุงนู่นนี่นั่นวันนี้ขอคุยเรื่องความสวยความงามหน่อยได้ไหม
ใช่วันนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นแบบสาวสาวสาวแล้วก็เลยอยากจะเอาเรื่องเกี่ยวกับ beauty หรือว่าความงามเข้ามาคุยกันนะคะวันนี้หนูก็เลยไปดู
ก็ดีเหมือนกัน
topic หนึ่งน่าสนใจมากค่ะพี่การก็คือเกี่ยวกับเดี๋ยวนี้ค่ะคนไทยเราเนี่ยนิยมการใช้ในเรื่องของ PRP ฟื้นฟูผิวหน้าหรือว่า
PRP
ทำแบบว่าทำสวย
อ๋อ
ง่ายๆใช่ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปค้นรายละเอียดเชิงลึกกับคุณหมอกันนะคะว่าไอ้ตัว
อ่ะ
PRP เนี่ย มันคืออะไรแล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะคือ Growth Factor ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ
Growth Factor
รายละเอียด detail เนี่ยม่านก็อธิบายไม่ได้แน่นเท่ากับถ้าคุณหมอเล่าเนี่ยน่าจะแบบเป๊ะมากกว่า
อ่ะ งั้นต้องเจอคนนี้เลยดีกว่าหมอหน่อยอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่
ใช่ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่การสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะน้องม่านค่ะ
โอ้โหวันนี้ ม่านพูดมาพี่การงงเลย
อ่า
อะไรนะ PLP
อ๋
PRP ใช่ค่ะ Growth
แล้วก็ Growth
อ
Factor ใช่ค่ะ
Factor ไม่ค่อยมีโหมดนี้เลยอ่ะหมอหน่อยพี่อ่ะ
วันนี้ค่ะคุณหมอเราอยากจะแบบพูดโหมด
จ้ะ
อืม
ในเรื่องของ Growth Factor ในเรื่องของการใช้กับความงามว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้
อืม อืม
Growth Factor เนี่ย
อืม
อืม
มันคืออะไรแล้ว PRP เนี่ยมันคืออะไรแล้วคนให้ถึงให้ความนิยมและความสนใจมากขึ้นในยุคนี้
คืออะไร
โอเคค่ะเราขอพูดแบบง่ายๆอย่างนี้ว่าเวลาเราสังเกตผิวเด็กไหมคะ
ค่ะ ใช่
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
สังเกตผิวเด็กใช่ไหมคะ
อ่า
เวลาที่เด็กเนี่ยล้ม
อืม
แป๊บเดียวหายเลย
อืม
ไม่รู้เลยว่าเนี่ยเคยล้มมาก่อน
อืม
คือเขาสามารถซ่อมแซมผิวได้แบบใหม่พี่ผ่อนภาพไหมคะ
อื
ช้ำตรงนี้ตอนเด็กหายไปไหนแล้วล่ะแต่ทำไมพอ
ม อืม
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 อายุมากขึ้นมันหายช้าจังเลย
เป็นแผลเลย
แผลหายช้า
แล้วทำไม
จริง
ใช่ค่ะ
หายแล้วแบบมีรอยทิ้งไว้อีก
อืม
ถูกไหมคะเราอยากได้ความอ่อนเยาว์แบบเด็กๆไหม
โอ้จริง อยาก
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวที่เด็กเขามีเยอะกว่าเราคือตัวกระตุ้นการเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์เรียกว่า growth
อืม
อืม
เจริญเติบโตใช่ไหมคะ
อืมอืม
จริงๆแล้วในร่างกายเราจะมีตัวหนึ่งขออนุญาตพูดนิดเดียวก็คือ growth hormone
อืม อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
growth hormone ร่างกายสร้างอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าหลับดีหลับลึกหลับสนิทหลับหัวค่ำร่างกายหลั่งแล้วแต่มันจะเริ่มหลั่งน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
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 โอกาสในการจะซ่อมแซมเซลล์เมื่ออายุมากขึ้นมันจะ
เนาะลง
ลดน้อยลง
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยเฮ้ยรู้ละจุดนี้เราอยากได้ คนที่อายุมากขึ้นเฮ้ยอยากกลับไปเป็นตรงนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
มันมีปัจจัยอะไรที่จะกระตุ้นได้บ้าง
อื
มันก็เลยเกิดเจ้าตัว
ม
growth factor factor คือปัจจัยที่กระตุ้นให้ไอตัวซ่อมแซมเนี่ยมันทำงาน
อืม อืม
อืม
ก็เป็น growth factor เพราะฉะนั้น
อืม
growth factor จะมีได้หลาย ๆ รูปแบบอยู่ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าปัจจุบันที่เราใช้กันบ่อยรวมถึงที่คลินิกใช้เองด้วยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นตัวที่น้องม่านเอ่ยขึ้นมาเมื่อกี้คือ
อืม
PRP
อืม
PRP
Platelet Rich
พลาสมา
Plasma
อ
อื
Platelet คือเกล็ด
ม
ม
เลือด Rich ก็
อืม
ค่ะ
คือเยอะร่วม
อืม
ค่ะ
รวยใช่ไหม Plasma คือน้ำเลือด
อ
อื
ื
ม
ม
ขั้นตอนเหมือนที่พูดว่าน้ำเลือดเลยก็คืออ่ะพี่การจะทำใช่ไหมคะหมอขออนุญาตเจาะเลือดพี่การก่อน
อืม อืม
เอาเลือดพี่การมาปั่น ในเลือดเรามีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง
อืม
ค่ะ
เกล็ดเลือด
อืม
จุดที่เราต้องการเมื่อกี้เราบอกว่าตัว P คือเกล็ดเลือด platelet
เกล็ดเลือดค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราปั่นเสร็จอะค่ะเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมันจะตกตะกอน
อืม อืม
ไอเกล็ดเลือดเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเป็นสีเหลืองๆ
อืม
อืม
เราเอาดูดตรงนั้นออกมา
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีฤทธิ์เป็นตัวที่แบบซ่อมแซมเซลล์
อื
แล้วพี่การอยากให้หมอซ่อมตรงไหนล่ะ
ม
ก็แล้วแต่เลยใช่ไหม
บิวตี้ก่อนเลยจริงๆทำได้
แต่ปกติแต่ละคนเขาก็จะมีจุดที่
ถูกต้อง
ใช
อ
ไม่แบบจุดที่แบบ
่ค่ะ
ื
ว่ายังดีกว่านี้ได้อีก
ม ถามม่านดีกว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสวยความงาม
จริงๆอ่ะบอกตรงเลยว่ายังไม่เคยลองเลย PRP แต่ว่ามีเพื่อนนะคะที่ไปทำก็คือส่วนใหญ่เขาจะฉีดทั่วหน้า
อืม อืม อ
ใช้ฉีดหืน้ามากกว่าเพราะว่าเพื่อนอย่างม่านกับเพื่อนเงี้ยค่ะก็
ม อืม
จะเน้นรักสวยรักงามอะไรเงี้ยค่ะก็คือตัวเนี้ยมันก็ยังตอบโจทย์
อืม ดูจากรุดูจากชุดไม่น่าเลยเนาะไม่น่าจะใช่แบบว่ารักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ย หาเล่นน้องซะแล้วอ๋อก็เลยแบบว่าใช้
ใช่ค่ะ
PRP
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่านิยมแหละเราก็เลยทั้งในกลุ่มกวนเพื่อนเนี่ยก็เลยแบบว่าอ่ะไหนลองซิอะไรเงี้ยเพราะว่าได้ยินมาเปิดไปไหนก็เจออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าม่านเชื่อว่าคลินิกหรือว่าพวกความสถานความงามต่างๆค่ะก็จะเอาตัวเนี้ย
อืม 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 อืม
มาเล่นเป็นตัวแบบว่ากิมมิคของแต่ละที่เหมือนกัน
ทำไมพี่ไม่เคยได้ยินในสารบบชีวิตเล่ยอ่ะ
ใช
PRP อะไรเนี่ย
อ๋อคะ
อืม
คือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้แบบว่านำเสนอด้วย PRP เต็มๆเหมือนปัจจุบันนี้
ค่ะ
อืม
เริ่มนำเสนอละแต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องของgrowth
อืม
factor นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฉีดเรื่องของตัวบำรุงผิวนะนั่นนู่นนี่
อืม
อืม
คือพูดอาจจะเป็นพูดเหมือนคำโฆษณาของคลินิกไป
อืม
แต่หลังบ้าน
ไปอีกแบบหนึ่ง
ในคลินิกเนี่ย
ใช่
แบบ
เพราะ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ว่าถ้าเรื่องความสวยความงามน่ะที่พี่รู้อ่ะก็คือแค่โบท็อกซ์ซึ่งก็ยังไม่เคยฉีดก็เลยไม่รู้ว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อหมอคิดออกแล้วอีกประเด็นหนึ่งค่ะด้วยการที่เครื่องไม้เครื่องมือในการทำอ่ะ
อืม
ต้อง sterile ต้องสะอาด
อืม
แล้วค่าใช้จ่ายในการต่อ tube ต่อหลอดนึงอะค่ะก็พอใช้ได้อยู่
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณจะติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้คลินิกคุณต้องได้มาตรฐาน
อืม อืม
คุณต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเรื่องนี้
อืม
ค่ะแล้วคุณก็ต้อง sterile เพราะมันต้องเกี่ยวข้องกับเลือดนะ
อ๋อ
ต้องมีการดึงเลือดออกมามีการปั่นเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
แต่ว่ามันค่อนข้าง safe แล้วก็ปลอดภัย
อืม
ค่ะ
เพราะมันเป็นเลือดเรา
และสำหรับที่ไปPRP มาช่วยหน้าค่ะคุณหมอจริงๆแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างค่ะ
จ้ะ โอ้ยจริงๆช่วยได้เยอะเลย
อืม
ใช่เผื่อพี่การสนใจ
จริงๆที่ฉีดมาก็ ฉีดคนไข้เยอะอยู่
เดี๋ยวนี่เป่าหูพี่อยู่ใช่ไหมพี่จะได้แบบอย่างนี้ม่านอะไรอย่างนี้โอเค
ใช่ ตัวนี้หนูว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอยากจะฟังเหมือนกัน
ไม่จริง
จ้ะ
ว่า
จริงๆนางไม่ได้บอกเผื่อพี่กันสนใจ
ใช่
อืม
พี่อะควรทำ
อ๋อ
คือนางมองด้านนี้มาถึงแบบว่าแปดริ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วน้องก็คิดว่า <laughs> พี่ควรทำอะไรอย่างงี้ อืม
ล่าสุดเพิ่งปั่นเลือดฉีดให้กับคนไข้อายุประมาณ70
อืม
แต่ก็อุ้ยคุณป้ามีการเรียกคุณป้าพอหน้าเด็กมาก
พี่สิ วันหลังอ่ะหมอหน่อยต้องเรียก
แบบสุดยอด70อุ้ยตายแล้วคุณพี่แบบ70เหรอคะแกก็แทนตัวเองว่าป้า
อืม เออ เออ
ก็ว่าป้ารู้สึกว่าตรงนี้มันจะแบบว่ามันเป็นแบบว่าบุ๋มลงไปอะหมอค่ะแต่ป้าไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์แต่ว่าจริงๆเราต้องเข้าใจว่าฟิลเลอร์เราได้ข่าวเรื่องของฉีดผิดแล้วทำให้ตาบอดเนี้ย
เออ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 ล่องล่องอืม อืม
ค่ะ
มีข่าว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือมันค่อนข้างใกล้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราฉีดสารที่ร่างกายมันไม่ได้คุ้นเคยอะค่ะอ่ะคือถ้าคุณหมอเชี่ยวชาญโอเคเยี่ยมแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นเคสพวกกลุ่ม
อืม อืม
PRP นะคะค่อนข้างปลอดภัยในตัวที่ฉีดเพราะเซลล์นั้นมาจากเรา
อืม อืม อืม
เราก็ใช้ปั่นแล้วเอาเกล็ดเลือดมาที่หมอฉีดก็คือฉีดลดตรงถุงใต้ตาก็จะเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆคนที่เป็นภูมิแพ้หรือนอนดึกอะค่ะเราจะสังเกตว่าเขาจะคล้ำใต้ตาเยอะแล้วก็ฉีดเพิ่มให้เนื้อมันดูนูน
อืม อืม อ
อืม
ื
ค่ะแต่จุดนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลเพราะว่าเนื่องจากว่า
ม
ตัวพวก PRP หรือว่าตัวน้ำเลือดของเราตัวนี้ค่ะมันไม่ได้เหมือนตกค้างในร่างกายอ่ะมัน
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะเข้ากับร่างกายได้ไม่ต้องไปตรวจสอบความเข้ากันได้เหมือนตัวการฉีดเซลล์อื่น
อื
อืม
ๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันใช้ได้เลย
ม
ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะเพราะมันมาจากตัวของเราเอง
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถที่จะแบบฉีดได้บ่อยตามที่เราต้องการตามงบประมาณเราด้วย
อืม
อ๋อไม่เป็นไรมา100
<chuckles>
200
โอ้
ฉีดไปอะไร
ใช่ไหมคะ
<laughs> ฟังดูแพทย์หญิงคุณหญิงม่านนี่แหละที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ากลุ่มกวนน้องก็
อืมใช่ไหมคะเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ก็คือพวกทำแบบว่าพวกกวนเพื่อนเนี่ยค่ะ
ทำอืม อืม
รักสวยรักงามกันอยู่แล้ว
ที่ฉีดทั่วหน้าก็ได้ค่ะฉีดทั่วหน้าก็จะเป็นกระตุ้
ใช่ค่ะ อืม
อืม
นการซ่อมแซมเหมือนเวลาที่เราทาครีมอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าสมมติเราทาครีมเนี้ยมันไม่มีแผลอะ
อืม
โอกาสที่มันจะซ่อมมันจะยากกว่าถ้าเรากระตุ้นให้มันมีแผล
อื
อืม
ม
พอเรากระตุ้นมันมีแผลพอเราใส่อะไรเข้าไปปุ๊บมันจะรีบซ่อม เพราะมันมีการอักเสบ
อืม อ
ค่ะ
พอเห็นภาพไหมคะเพราะฉะนั้นการฉีดแบบนึงคือฉีดเป็นแบบเมโซอะค่ะฉีดทั่วหน้ากระจายทั่วหน้า
ืม
ค่ะ
อืม
ให้ตัวยาเนี่ยมันเข้าไปได้ค่อนข้างต้องเป็นชั้นที่ลึกลงไปหน่อย
อืม
อืม
อื
แล้วก็จะกระตุ้นคอลลาเจนหน้าก็จะเป็น
ม อื
ค่ะ
แบบแนวหน้าเด็ก
ทีนี้หนูเห็นว่าบางท่านนะคะ
ม
เหมือนเขาเอาไปฉีดตรงบริเวณผมอะหมอ
ได้เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
มันช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยด้วยค่ะชุดมันคือ
อืม
ใช่
growth ค่ะมันคือตัวซ่อมแซมและกระตุ้นการเจริญเติบโต
อืม
ได้หมดเลยที่สำคัญที่อยากจะเล่าก็คือเป็นเคสเรื่องของเข่า
อืม อืม
ค่ะ
นี่ฉีดบ่อยมากแล้ว
อืม
อืม
ก็ฉีดหลายกรณีแม้กระทั่งเคสที่แบบข้ออักเสบอะค่ะ
อืม
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ
อืม ก็คือฉีดไปตรงข้อเลย
ืม
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ
แสดงว่า
ค่ะ
ืม
PRP นี่คือสามารถฉีดในได้หลายๆจุดตามที่
หลายจุด
คนที่อยากฉีดต้องการกับแพทย์
อืม
ดูแล้วว่าเหมาะสม
ดูแลใช่อื
อื
ฉีดได้ปลอดภัย
มค่ะ
ม
ทีนี้ค่ะคุณหมอมีตัว Growth Factor ตัวไหนที่น่าสนใจที่นอกเหนือจาก PRP บ้างไหมคะ
มันก็จะเป็นกลุ่มพวก placenta ไม่รู้เราเคยได้ยินกันไหมตัวรกค่ะตัวรกคุณแม่ตั้งครรภ์
ใช่
อืม
ก็จะมีตัวรกแล้วก็มีน้องอยู่ข้างใน
อืม
พอคลอดลูกออกมาก็จะตัวน้องออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
รกปกติเราจะทิ้ง
อืม
แต่ปัจจุบันเราพบว่ามันมีสารอาหารเยอะเลยเพราะแม่ส่งถ่ายสารอาหารให้ลูกผ่านตัวรกเพราะฉะนั้นรกก็จะเป็นแหล่งเก็บ
อืม
สารอาหารแหล่งเก็บตัวกระตุ้นการเจริญเติบโตแหล่งเก็บ growth hormone เยอะอยู่ในนั้น
อื
อื
เฮ้ยขอเอามาสักหน่อย
อืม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 แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอีก
ใช่
อีกวิธีหนึ่งค่ะ
อีกวิธี
แล้วพลาเซน
ใช
หนึ่ง
ต้าค่ะคุณหมอเขาเอาไปใช้ในส่วนไหนบ้างที่เอามาฉีดกับเรา
่ อุ้ย จริงๆจริงๆใช้ได้เยอะค่ะคือจริงๆตัว placenta เนี่ยหลักๆเราใช้บูเรื่องของกลุ่มวัยทองก็ได้
ค่ะ อื
อืม
ม
ในเลยผู้หญิงผู้ชายไม่ขอไปจะหันไปทางนี้ก็ไม่ได
ทำไมต้องมองหน้าพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยทำไม้ไม่มองม่านอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> อ่ะยังยังยังอืมอืม
ยัง
ยังค่ะยัง
ได้ค่ะ
ก็จะฉีดวัยทองก็ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยผู้ชายก็วัยแพลทินัม
อืม
ก็ได้ทั้งสองวัย
อ๋อไฟแพลทินัม
คือพลาเซนต้านี่มันก็ช่วยเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยใช่ไหมคะถ้าพูด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รวม
อืมอ่ะเดี๋ยวเผื่อช่วงหน้าเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ดีกว่านะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ๆได้ค่ะ
Growth Factor กันต่อพักกันสักครู่ค่ะต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน
ได้ค่ะ
O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยเรื่องของ Growth Factor กันต่อแต่ก่อนที่จะไปคุยค่ะวันนี้
Factor ค่ะ
BAAC มีอะไรมามอบจ้าน้องม่าน
วันนี้นะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการใช้ Growth Factor นะคะหรือว่ามีปัญหาสุขภาพป่วยหรือว่าเป็นโรคอะไรอยู่แล้วที่มีอยู่ในตัวเองนะคะก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 277 2818 หรือ 083 016 5141 หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ ID @BAAC ค่ะ
โทรเข้ามานะคะหลังจบรายการเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าในมิติเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความสวยความงามอะไรอย่างนี้เนาะว่ามัน
ใช่
ช่วยได้แต่
ค่ะวันนี้เราก็อยากจะให้คุณหมอค่ะมาเล่าเคสบ้างว่าอุ๊ยประสบการณ์ที่คุณหมอเคยใช้ตัว Growth Factor หรือว่า Placenta หรือว่า PRP อะไรก็ตามเนี่ยคุณหมอ
อืม
พบกับเคสเป็นยังไงบ้างให้คุณ
อืม
อืม
หมอเล่าเคสดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะจริงๆก็มีเยอะนะคะเอาเคส
ใช่
อืม
ล่าสุดที่เพิ่งฉีดแล้วกัน
ค่ะ
คุณป้าเนี่ยอายุประมาณ60ทำไมแนวนี้อายุเท่านี้ตลอดเลยเนาะ
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นแบบดึงดูด
หรือเป็นวัยที่ต้องใช้
คุณป้าเนี่ยมาด้วยคือเรารู้ลักษณะเลยค่ะเวลาจะเดินขึ้นบันไดก็ต้องจับบันไดละ
อืม
แล้วก็ค่อยๆเข้าทีละก้าวก้าวทีละก้าวคือมาด้วยการปวดเข่า
อืม อืม
แล้วขานี่เริ่มโก่งนิดหน่อยแต่ทีนี้เวลาจะมาปรึกษาเข่าต้องมีฟิล์ม
อืม อืม
ที่ต้องเตรียมตัวมาเลยก็คือฟิล์มเอ็กซเรย์
ค่ะ
ยาปัจจุบันทุกอย่างที่กินอาหารเสริมเอาตะกร้ามาค่ะนะคะว่ายังไงแต่ว่าเคสนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไปแล้วคุณหมอบอกว่าจะผ่าไหม
อืม อืม อ
อื
ื
คุณ
ม
ม
ป้าไม่ผ่า
อืม
แล้วคุณป้าดูแล้วเอ้ยราคาคอร์สราคาผ่าเอ๊ะมันแอบเข้ากัน <laughs> มันแอบถูกกว่าที่นี่แอบถูกกว่าหน่อยกว่าการผ่าแล้วพอคำว่าผ่าเนี่ยคุณป้าเริ่มกังวล
อืม อ่า อ่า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  จริง
แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคุณหมอ
ใช่เพราะคนสูงอายุแล้วเขาจะกังวล
ใช่ค่ะ
ใช่1 2 3 4นู่นนี่นั่นเอาละขอมาฝั่งนี้เพราะว่ามีคนบอกว่าฉีดแล้วดีขึ้นไม่ต้องผ่าตัดคุณป้าก็ขอเอาตัวมาลองหน่อย
อืม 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 อืม
พอเราได้ดูอะค่ะคือเป็นจุดที่โชคดีที่คุณป้าเนี่ยเริ่มเสื่อมแต่มันยังมีเวลาที่เราดูฟิล์มเข่าอะค่ะเข่าสอง
ค่ะ
อืม
ข้างเนี่ยถ้ามันเสียคือมันชิดกันเลย
อืม
แต่คุณป้ายังพอมีพื้นที่ให้หมอใส่เข็มได้อยู่
อ
ยังเหลือ
คือเรา
ืม
ช่องว่างอยู่เรียกง่ายๆใช่ค่ะ
ยังสามารถไปต่อเรายังสามารถไปต่อคุณป้าได้อยู่แล้วเอาโอเคคุณป้าหมอเห็นเคสคุณป้าแล้วหมอลุยได้แต่คุณป้าต้องร่วมกับหมอนะลดน้ำหนักตัวให้หมอก่อน
อืม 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 อ
ต้องลดปัจืจัยกระตุ้นด้วย
ม
อืม
หมอฉีดตัวซ่อมคุณป้ากระแทกหมอฉีดตัวซ่อมคุณป้ากระแทกไม่รู้จะหายเมื่อไหร่
อืมอืม
คุณป้าทำสวนนะคะ
อืม
ขุดดินทุกอย่างทำทุกคุณป้าลด
โห อืม
<chuckles> งดก่อนช่วงนี้
<laughs> คุณป้าอย่าเพิ่งทำเยอะเอา
อ่าอ่า
<chuckles> ค่ะ
เบาๆพอเป็นแบบ
อ่า
happy แบบเบาๆอย่าเอาแบบว่าเอาเป็นแบบเป็นตายแบบว่าเต็มหนักๆคุณป้า
อืม อืม
ค่ะ
เอาโอเครับปากทีนี้วิธีการเตรียมอะค่ะคือเราเช็คเรื่องคนไข้ก่อนว่าคนไข้ไม่ได้มี
อืม
ภาวะเสี่ยงอะไรอยู่ก็คือเช็คประจำปีปกติเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
อืม
ค่ะ
อืม
ดูคัดกรองว่ามีจุดไหนที่เราต้องระวังไหมแต่เคสนี้ไม่มีอะไร
อืม อืม
นะคะพอเราไปดูแล้วเข่าเนี่ยบวมเพราะแกอักเสบแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันยุบบวมมาระดับหนึ่งแล้วล่ะแกกินยาแก้ปวดบ่อยด้วย
อืม อืม อ่
อื
เราก็บอกว่า
ม
า
เพราะแกปวดจริงค่ะแล้วไม่ยอมผ่านะคะก็พอแล้วค่ะพอละ
อืม อืม
หมอขออนุญาตพอฉีดเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องยาชาก่อนนะคะทำความสะอาดแผลแล้วเราก็เตรียมตัว
อืม
PRP ที่ใช้ในเคส
อืม
ค่ะ
นี้นะคะคุณป้าซื้อมาประมาณ5ครั้งคือเราต้องครั้งเดียวบางทีมันไม่เห็นผลนะคะเพราะว่าการเจ็บป่วยมันมาหลายปีจะมาฉีดครั้งเดียวแบบโอ้
อืม อืม อืม
Amazing อาจจะไม่ได้เป็นในเคสนี้เพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นก็บอกคุณป้าว่าเราร่วมกันนะคุณป้านะ5เข็มนี้คุณป้าปรับพร้อมหมอให้คุณแค่มาฉีดทุก2สัปดาห์ค่ะ
อืม อ
อืม
พือสัปดาห์ที่ครั้งแรกเนี่ยคุณป้าจะบอกว่าเอ้ยมันรู้สึกเสียวๆยังเสียวอยู่ยังรู้สึกเสียวๆอยู่คุณป้าจะมีอาการเมื่อมีการใช้เข่าเยอะ
ม อืม อืม อ๋
อืม
แต่ถ้านั่งพักไม่ปวดหรอคะ
ออืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามขึ้นบันไดเมื่อไหร่ก็ตามต้องยืนนานๆเมื่อไหร่ก็ตามพับเข่าเนี่ยทำไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่พอฉีดเข็มที่2ที่3เฮ้ยหมอเริ่มเดินปลอ
อืม
พอเดินปลอแล้วเดินเยอะไหมคะ
อืมเยอะ
ก็กลับมาอีก <chuckles> เพราะว่าเดินเดินเพลินเลย
ก็บอกเอ๊ะหมอตอนแรกๆ 2เข็มแรกก็ดีนะเข็ม3เอาคุณป้าเกิดอะไรขึ้นนะหมอก็ฉีดยาตัวเดิมเนาะคุณป้าเกิด
อืม
อ่า
อะไรขึ้นคุณป้าไปทำเยอะอีกแล้ว
อ๋
อืม
คุณป้าบอกว่าเอา5เข็มไม่จบเนาะเราอย่าเพิ่งเดินก่อนเอาให้จบก่อนเอาให้จบ5เข็มคุณป้าจะเดินคุณป้าอะไรค่อยว่ากัน
อ อ่า อ่า อ่า
ก็มาคุยกันใหม่ค่ะน้ำหนักลดไหมลดไป2 กิโลอะไรก็
อืม
อืม
happy ละสำหรับคนไข้ทำเดินในน้ำไหมก็หาสระเดินอยู่เพราะมัน
อืมอืม อืม
อืม
สำคัญค่ะการบริหารเข่า
อื
อื
ม
พอ
ม
จบครบเข็มที่5เดินไม่ต้องจับอะไรแล้วค่ะ เดินแบบสบายคุณป้าอยากคือในใจเนี่ยคือจริงๆอ่ะเวลามาคนไข้มาคลินิกเราก็ได้รายได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่เคสอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอยากให้มาบ่อย <laughs> เราก็บอกบ้านไม่ต้องมาแล้วนะคุณป้าหายแล้วโอเคแล้วนะ
อา
อืม
อืม
ไปดูแลบริหารเข่าดีๆถ้าสมมติว่าปีหน้าอยากจะ
อืม
check up อยากจะ boost โอเคไม่มีปัญหาแต่อย่ามาแบบกะเผลก
อืม อืม
ป้าก็ happy แค่นี้ก็เดินกลับบ้านได้พอเราฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะตัวที่มันเคยเข่าบนขา ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยค่ะมันมีช่องว่างเนี่ยจากเดิมที่แคบมันเริ่มขยับขึ้นมานิดนึง
อืม อืมแสดงว่านี่เป็น
ค่ะ
happy
ตัวอย่างของ
ได้
ใช่ค่ะ
การใช้ Growth Factor เข้า
ใช่
ใช่
มา
ใช่ใช่ใช่
ที่เกี่ยวกับเรื่องเข่าทีนี้
อืม
แล้วถ้าคนป่วยโรคอื่นๆบ้างคะคุณหมอมันมีจะต้องเป็นโรคอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ตัว
อืม
Growth Factor หรือว่าเกี่ยวกับเรื่อง Placenta เนี่ย
อืม
จริงๆ
มาใช้ในการฟื้นฟู
จริงๆได้เยอะค่ะอีกเคสหนึ่งก็อันนี้ก็ไม่คิดว่าแกจะฉีดเหมือนกันเพราะแก80
อืม
เราก็คิดว่าความสวยความงามกับคนมา80ท่านคงไม่คิดแล้วเนาะท่านเป็นผู้ชายด้วยแต่ปัญหา
อืม
อืม
คือผิวท่านเป็นด่างขาวอะค่ะ
อืม
คือด่างขาวก็อยู่กับท่านมานานแล้วแต่มันยิ่งเป็นมากขึ้น
อืม อืม
เมื่ออายุมากขึ้นเราก็เอ๊ะท่านคงไม่สนใจความสวยงามแล้วล่ะ
อืม อืม
ไปมาก็เอ๊ะหมอจะจบคอร์สกันอยู่แล้วมีวิธีไหม แล้วก็อ้าวตายแล้วท่านเราไม่ได้คุยกันอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยพูดประเด็นนี้โอเคมันเกิดอะไรขึ้นคะมันเริ่มคัน
อา อืม
มันเริ่มรู้สึกผิวมันอักเสบแล้วคือถ้าเป็นแค่สีอ่ะมันยังพอรับได้แหละสีมันด่างใช่
ค่ะ
อืม
ไหมคะแต่พอเริ่มคันเริ่มตื่นขึ้นมานอนอ่ะนอนไปแล้วตื่นขึ้นมา
อืม
ต้องมานั่งทายาต้องไปหาหมอแล้วเอ้ยมันไม่ใช่แล้วเนาะรบกวนชีวิตประจำวัน
อืมอืม อืม
อ่ะมาค่ะงั้นหมอขอ PRP
อืม
ก็ฉีด PRP เวลาฉีด PRP เหมือนสักอะค่ะ ฉีดไล่อย่างเงี้ยค่ะกระตุ้นการอักเสบใหม่เพราะมันการอักเสบเก่าแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราต้องเกิดแผลใหม่
อืม
ฉีดไปเพียแผลใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมอืม
ฉีดไปแค่ครั้งเดียวแกไม่คันแหละ
อืม
อืม
แล้วสีมันเริ่มกลืนกันค่ะ สีมันเริ่มกลืนกัน
ก็ช่วยได้
happy ไปอ
ก็ช่วยได
แฮปปี้เลยใช่
ีก
้
ใช่ค่ะ
อืม โอ้โฮนี่แสดงว่าช่วยได้หลายอย่าง
<laughs> ใจล่างระยะ
ทีนี้ที่ BAAC ถ้าสมมุติคนจะเดินเข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบอกไม่ว่าจะเป็นในมิติของความงามหรือการรักษา
สุขภาพใช่
สุขภาพ เขาต้องมายังไงคือ
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างดีกว่าค่ะหมอ
ตรวจต้องเตรียมตัวยังไงก่อน
โอเคอะไรที่มีประวัติกันอยู่แล้วเอามาเลยค่ะ
ใช่ อืม
นะคะอะไรที่เคยไป check up ที่ไหนยาที่เคยใช้ประวัติการแพ้ยาเคยฉีดนั่นนู่นนี่แล้วเกิดปัญหาอันนี้หมอต้องทราบ
อืม อืม อืม
นะคะพี่เพิ่งไปโบท็อกฟิลเลอร์พี่จะต่ออันนี้เลยพี่ใจเย็นๆก่อน
อืม
อืมอืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรค่ะเราควรเว้นระยะเวลา
จริงๆมันทำซ้อนกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะต้องเว้นบางเคสนี่แบบมายังตุยอยู่เลยเพิ่งไปฉีดเมื่อวานหมออยากฉีดอีก
อืม อืม
โอ้หมอไม่ฉีดให้แล้วค่ะถ้ามันยังตุยขนาดนี้ฉีดไปก็โอ
อืม อืม หรือเขาคิดว่ามันอักเส้บเลยมาแก้
อืม
อะไรอย่างงี้
ต้องรอระยะเวลาหรือ
ต้องลองค่ะ
อืม
อย่างน้อย PRP อะค่ะฉีดไปแล้วต้อง2 สัปดาห์ค่ะถึงจะฉีดซ้ำได้
อื
ขั้นต่ำเลย
ม ก็ต้องเตรียมทุกอย่างอันดับแรกทุกอย่างที่ตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช้อยู่กินอยู่
ถูกต้องแพ้อะไรกินอะไรเพิ่งทำอะไรมาประวัติการรักษาที่ไหนมีบ้าง
อา อืม อืม
แบบนี้นะคะก็เอามาเลย
แล้วมันมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะว่าเอ้ย เป็นแบบนี้หรือว่าห้ามนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติไม่ค่อยแต่มีอยู่นิดเดียวนิด
ไม่ค่อยเลยใช่ไหมคะ
อืม
เดียวค่ะคือคนไข้ที่มีความเสี่ยงเรื่องมะเร็ง
อืม
คือตัว growth เนี่ยกระตุ้นการเจริญเติบโต
โอ้
เราก็ไม่อยากกระตุ้น
อืม มะเร็งใช่ไหม
ดาบสองคม
ต้องระมัดระวังต้องระมัดระวัง
อืม
อืมก็ต้องเช็คก่อน
ถูกต้องค่ะ
ใช
หรื่อเขาข้อมูลเขาต้องบอกเราก่อน
จำเป็น ใช่ค่ะ
หรือกรณีเขาไม่รู้
เราก็ต้องเช็ค
อืม
อืม
เราก็ต้องเช็คเองเพราะว่าเป็น
ก็ต้องเช็คค่ามะเร็ง
อืม
safe กันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อืม ซึ่งท้ายที่สุดคือบอกให้หมด
ใช่ค่ะ
อืม
บางเคสก็มาแบบปิดบังแล้วก็แบบถ้าปิดบังหมอก็ช่วยยากนะคะก็ต้องคุยกันเปิดอกว่าอยากให้หมอช่วยจุดไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเข้าเล่าเพราะเราพร้อมฟังรายละเอียดอยู่ละ
อืม อืมอืม อืมอืม
อืมแล้วปริมาณที่ใช้หรือว่าความถี่ที่ควรจะทำพวก
ค่ะ
Growth Factor หรือว่า Placenta ค่ะ
จ้ะ
อืม
มันควรจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆขึ้นกับเคสด้วยค่ะขึ้นกับเคส
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนที่เล่าเรื่องด่างขาวเมื่อกี้ค่ะประมาณ2อาทิตย์เราให้มาฉีดทุก2อาทิตย์เลย
อืม
อืม
พอสักเข็มที่3เนี่ยเอ๊ะมันฮิวไม่ทันมันรักษาตัวเองไม่ทันเคสนี้80เพราะฉะนั้นต้องยืดระยะเวลาในการจะเข็มต่อไป
อืม อืม
อืม
อืม
พอเห็นภาพไหมคะแต่บางเคสฉีดแล้วฟึบฉีดแล้วแบบได้อีกรับได้อีกก็จะ2อาทิตย์มาเลยจ้า
แสดงว่าการใช้
เคส by case อืม
Placenta หรือว่า Growth Factor เนี่ยก็คือขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลว่า
ถูกต้องค่ะ
อืม
มีลักษณะยังไงแล้วคุณหมอจะวินิจฉัยยังไง
ถูกต้อง ใช
ใช่
ใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะเคส
case by case
by
ใช่
แล้วก็
เคสค่ะ
ค่ะ
tailor made ด้วยที่นี่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เออนี่คือเรื่องดีเลยคือไม่ใช่แบบทุกคนเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้ว
อะไร
ทำไม่ได
จำเป็นจะต้อง clean ร่างกายก่อนไหมคะเวลาทำอืม
้ จำเป็นค่ะ คือจริงๆสมมติว่าถ้าอย่างเคสเข่าอะค่ะผลเลือดโอเค
อืม
ไลฟ์สไตล์อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ไปอะไรเคมีเยอะโลหะหนักก็ดูนิดหน่อยแบบเนี้ยเรา
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าประเด็นเนี้ยเขาเร่งด่วนเราทำให้ก่อนได้
อืม อืม
อืม
แต่บางเคสเนี่ยสมมติว่าเป็นกลุ่มสเต็มเซลล์กลุ่มต้องคัดกรองเยอะ
อืม อืม
ค่ะ
สเต็มเซลล์เหมือนจะปลูกต้นไม้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายต้อง clean ถ้าปลูกบนดินที่ไม่ได้เอาวัชพืชออกปุ๋ยไม่พอต้นไม้ตาย
อืม
อื
อืม
ม
อ่ะ
ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำ <chuckles> ใช
อืมโอ้วันนี้เข้าใจแล้ว
่
คือไม่เคยรู้ไงเรื่องของ growth factor อะไรอย่างนี้ PRP อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่เคยรู้เลยอ่ะแต่วันนี้ได้รู้แล้วก็ใน 2มิติเลยด้วย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ทั้งสุขภาพแล้วก็ความงามเรียกว่าได้ไปพร้อมๆกันเลย
อ่า อ่าแต่ถ้า
ใช่
คุณผู้ชมดูอยู่แล้วแบบฉันก็อยากจะซ่อมตรงนี้หรือบำรุงตรงนี้หรืออะไรยังไงก็โทรเข้ามาที่เบอร์อะไรจ้าน้องม่าน
ตรงนี้ <chuckles>
อืม
02-277-2818 หรือว่า
อืม
083-016-5141 หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ ID @BAAC ค่ะ
อืม โทรเข้ามาเมื่อจบรายการวันนี้มอบเป็นอะไรคะ
ปรึกษาแพทย์นะคะผู้เชี่ยวชาญสำหรับการใช้
อืม
Growth Factor หรือว่า Placenta นะคะว่าเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากจะใช้จริงๆเนี่ยเราใช้ได้ไหม
อืม อืม
โทรเข้ามาเลยค่ะแล้วคุณจะได้คำตอบนั้น
อ่าวันนี้ดีเนาะได้ความรู้ใหม่สำหรับพี่นะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้อะไรอย่างนี้วันนี้ขอบคุณหมอหน่อยมาก
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่
ค่ะคุณหมอขอบคุ
สวัสดีค่ะ
ะ
ณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธนะคะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทันรีรันอีกรอบนึงตอน 5 ทุ่มค่ะแต่ถ้าใครยังดูไม่ทันอีกตามไปที่ YouTube KanClub ค่ะ KanClub ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ